เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศฟินๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย 850,000 บาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่กว้างถึง1ไร่เลยทีเดียวครับ ติดถนนครับการเดินทางสะดวกสบายน้ำพร้อมไฟพร้อมเจ้าของขายเองราคาดีแน่นอน สวนเงียบสงบบรรยากาศดีร่มรื่นติดถนนครับเดินทางสะดวกด้านหน้านี่ครับมีขึ้นบ้านครับอยู่ในแหล่งชุมชนไม่เปี่ยวไม่ป่าไม่กันดาร 850,000 บาทเท่านั้นเองภายในก่อฉาบปูกระเบื้องติดฝ้าเรียบร้อยครับหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบพร้อมเข้าอยู่ได้เลยทีเดียวครับราคานี้สุดคุ้มสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับมีไม้เลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย ห้องน้ำยังสะอาดครับสวยสะอาดกว้างขวาง ปูกระเบื้องข้างขวาให้ด้วยครับ พิกัดแปลงนี้อยู่ลำปางนะครับแม่เมาะลำปางท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ